สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปอัปเดตชีวิตกันเลยค่ะ
สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูเรื่องราวชีวิตในด้านต่างๆกันค่ะ แบบโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีผลเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึง 31 สิงหาคม 2566 นะ
ที่สำคัญอย่าลืมนะ อาจารย์มักพูดเสมอในทุกๆคลิปเลยว่าการอ่านไพ่เนี้ยเป็นการอ่านการดูชีวิตของคนโดยรวม ไม่ได้เป็นดวงหรือว่าเป็นเรื่องราวชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จึงอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดหรือจะถูกใจทุกคนได้นะ ดังนั้นอาจารย์ก็อยากให้ฟังกันอย่างมีสติไม่งมงาย แต่ขอให้ดูให้ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิต และเป็นพลังบวกดีๆให้กับตัวเอง อะไรที่มีประโยชน์ก็ลองนำเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ
เราไปดูในด้านของการงานกันก่อน การงานเป็นช่วงที่จะมีความรู้สึกอยากย้ายงาน อยากเปลี่ยนงาน หรืออาจจะต้องเก็บกระเป๋าเนี่ยเพื่อเดินทางไปดูงานก็ได้นะคะ หากเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีความรู้สึกอยากย้ายอยากเปลี่ยนที่ทางใหม่ในการทำธุรกิจ สถานการณ์งานนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ค่อยดีค่ะ จะเจอปัญหาทำให้งานเนี่ยติดขัดล่าช้าจนเหนื่อยใจค่ะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะ คุณต้องไม่ปล่อยตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกด้านลบ หรืออยู่กับสิ่งเดิมๆ แต่ต้องเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากความรู้สึกแย่ๆ หรือว่ารู้สึกด้านลบให้ได้นะคะ แล้วตั้งสติค่ะ โฟกัสไปที่การตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้เต็มที่ อย่าพะวงหรือว่าอย่ากังวลให้กับอะไรไปก่อนนะคะ ต้องกล้าที่จะนำเอาสิ่งใหม่ๆมาต่อยอด มาพัฒนาปรับปรุงเนี่ยเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆค่ะ ให้กับการทำงานหรือว่าทำธุรกิจ เท่านี้นะคะ คุณก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ ธุรกิจก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ อย่ามัวทำอะไรแบบเดิมๆค่ะ แต่เป็นช่วงเวลาเนี่ยที่คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ แผนงานใหม่ๆ การตลาดใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่ามีรายจ่ายเข้ามามากกว่ารายรับ การเงินอาจจะมีความคล่องมืออยู่ แต่ถ้าใช้จ่ายอย่างไม่ระวัง ไม่คิดไม่ไต่ตองอย่างรอบคอบ อารมณ์แบบว่าใช้เงินแบบไม่คิดอะใช้ไปก่อนอนาคตเป็นไงช่างมันอะไรแบบเนี้ย หรือกล้าได้กล้าเสียกับการใช้จ่ายกับการลงทุน หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังหรือว่าที่จะมีการคิดและไต่ตองให้ดีก่อน ก็จะทำให้มีปัญหาการเงินเข้ามาได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำว่าจะต้องมีแผนการสำหรับการเงิน และอย่าจ่ายให้กับอะไรที่มีความเสี่ยงจะดีที่สุดค่ะช่วงนี้ ต่อมานะคะเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างเริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้ก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจและยังไม่มีความรักเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีที่จะทำให้คุณเนี่ยอยากจะไปต่อกับความรักที่เข้ามาในช่วงนี้นะก็เป็นช่วงที่จะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณยังมีความกังวลค่ะแล้วก็ความลังเลกับความรักอยู่ทำให้คุณเนี่ยมีแฟนยากดังนั้นเนี่ยการกังวลให้น้อยลงแล้วเปิดใจให้กับความรักที่เข้ามาเนี่ยให้มากขึ้นออกมาจาก safe zone ที่มีเท่านี้นะคะคุณก็จะมีโอกาสทางความรักเนี่ยเข้ามามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ได้นะจ๊ะส่วนคนมีคู่สถานะชัดเจนนะคะหรือว่ามีคนคบหาดูใจอยู่ในตอนนี้นะความรักเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้ความสัมพันธ์ความรักระหว่างคุณกับคนรักช่วงนี้เนี่ยต่างคนก็ต่างอยู่ใน safe zone ของตัวเองจะไม่มีความหวานแหววหรือว่าความโรแมนติกกันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะอารมณ์เหมือนคุยกันน้อยค่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้อาจารย์ก็อยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยหันมาใส่ใจดูแลความสัมพันธ์ความรักให้มากขึ้นนะคะให้ระวังว่าการเอาแต่มีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองชอบจนมองข้ามค่ะไม่ได้แคร์หรือว่าสนใจว่าใครจะมองยังไงหรือว่าคิดอะไรนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาความรักเนี่ยเข้ามาให้ผิดใจกับคนรักได้ดังนั้นนะคะช่วงนี้ต้องหันมาให้ความสนใจใส่ใจแค่คนรักหรือครอบครัวให้มากต้องไม่ควบคุมบังคับจิตใจกันและกันนะเท่านี้นะคะความรักช่วงนี้เนี่ยก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะในด้านสุขภาพกันบ้างนะคะโดยรวมอาจารย์มองว่าแข็งแรงดีถ้าคอยดูแลประคับประคองตัวไปให้ดีอยู่เรื่อยๆนะอย่างระมัดระวังช่วงนี้เนี่ยก็อยากให้ระวังในเรื่องความหงุดหงิดหรือสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมเช่นการอดนอนจนร่างกายอ่อนเพลียแล้วพยายามที่จะฝืนทำนู่นทำนี่โดยเฉพาะขับรถขับลาเดินทางอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาในช่วงนี้ได้นะต่อมานะคะสำหรับชาวราศีกันย์ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคมนะคะกับชีวิตในช่วงวันที่ 15 ไปจนถึง 31 สิงหาคม 2566 กันบ้างนะคะว่าชีวิตในด้านต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรเรามาดูในด้านของการงานกันก่อนนะคะการงานเนี่ยของชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่จะมีงานเข้ามาเยอะทำให้คุณเนี่ยต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรก่อนดีถ้ามีธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ก็จะอยู่กับการเลือกการมองหาอะไรใหม่ๆที่ตัวเองชอบทำดังนั้นนะคะอาจารย์แนะนำว่าช่วงนี้เป็นไปได้นะคะทางที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเลือกหรือมองในสิ่งที่เข้ากับตัวเองค่ะต้องชอบมันด้วยแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เราจะทำด้วยนะคะแม้แต่การมองหาหุ้นส่วนหรือบัดดี้ก็ตามนะคะก็ต้องเลือกคนที่เข้ากับคุณได้ดูแล้วที่จะมีแนวโน้มว่าจะมีความขัดแย้งกับคุณน้อยที่สุดทำด้วยกันแล้วมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ และมีความใกล้ชิดสนิทสนมในระดับหนึ่งนะคะ เท่านี้นะคะ การงานหรือว่าการทำธุรกิจของชาวราศีกันในช่วงนี้ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งใจไว้ได้นะ ต่อมานะคะในด้านการเงินกันบ้าง ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังว่าจะเจอปัญหาให้ผิดแผนไม่เป็นไปตามที่หวัง ส่งผลกระทบทำให้การเงินติดขัดขาดความคล่องมือทางการเงิน ดังนั้นช่วงนี้นะคะ จะทำสัญญาข้อตกลงอะไรเนี่ยก็ต้องมีความรอบคอบ ดูให้ดี ดูให้ละเอียดระมัดระวัง ดูแลผลประโยชน์ตัวเองให้ดีๆ อย่าลงทุนทำอะไรที่มีความเสี่ยงด้วยนะคะ ช่วงนี้และอย่าไว้ใจใครด้วยนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของเงินเงินทองทองต้องมีเหตุผลให้กับการใช้จ่าย เท่านี้นะคะ ในช่วงนี้โอกาสที่จะมีปัญหาด้านการเงินเนี่ยก็จะไม่มีเข้ามานะต่อมาค่ะเรามาดูในด้านความรักกันบ้างนะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลย ช่วงนี้ในสายตาคนรอบตัวนะคะ ที่มองเข้ามาเขาจะรู้สึกว่าคุณดูดีดูแพงจนไม่มีใครมั่นใจ ที่จะกล้าพอเข้ามาจีบคุณ จึงมีโอกาสสูงค่ะว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกันอาจจะยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกแย่หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ ถึงจะไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีใครเข้ามาจีบส่วนคนมีคู่มีคนคบหาดูใจอยู่สถานะชัดเจนนะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าต้องแสดงออกหรือทำทุกอย่างค่ะอย่างเต็มที่เพื่อให้คนรักเนี่ยหันมาสนใจคุณมากขึ้น ความรักเนี่ยช่วงนี้จะมีบุคคลที่3นะเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักทำให้คุณเนี่ยทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้กับปัญหานี้ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าการเอาตัวเองออกมาในจุดที่อึดอัดไม่กดดันกันและกัน พยายามที่จะดูแลความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยให้มันมีความผ่อนคลายให้มากนะคะ มีความเป็นกลางไม่เอ็นเอียงหรือว่ามีอคตินะคะในเรื่องของความรัก เท่านี้นะคะ ความรักในช่วงนี้เนี่ยก็จะไปได้ด้วยดี สามารถที่จะมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ได้นะคะส่วนในด้านของสุขภาพเนี่ยช่วงนี้ให้ระวังปัญหาทางอารมณ์จิตใจ เช่นความเครียดความกังวลให้กับบางเรื่องที่มากจนเกินไป หรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอจากการหักโหมให้กับการทำงาน ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ให้ความใส่ใจ ไม่ให้ความสำคัญที่จะคอยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ก็จะส่งผลทำให้คุณเจ็บป่วยได้ในภายหลัง ดังนั้นช่วงนี้นะ จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำอย่างพอดีคิดก็คิดอย่างพอดี อย่าพยายามฝืนตัวเองจะดีที่สุดค่ะ เท่านี้โอกาสที่คุณจะเจ็บป่วยก็จะไม่มีเข้ามานะ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูดวงหรือชอบในเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นการวางแผนชีวิตให้กับตัวเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ หรือการอัปเดตดวงชะตาในทุกๆเดือนกับอาจารย์หญิงมดค่ะ วันนี้อาจารย์มดไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย